ก็สวัสดีครับผมกลับมาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมช่างจักกี้ขอเสนอนะครับ ทรงผมสกินเฮดนะครับเบอร์สี่รองทรงต่ำนะครับผมช่างจักกี้นะครับจะตัดอ่าเป็นอ่าเบอร์หนึ่งนะครับก่อนนะครับตัดกรอบทรงผมสร้างกรอบทรงผมก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเพราะว่า ถ้าเราตัดสกินเฮดแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม จะลองทำแบบว่า เราจะตัดเป็นกรอบทรงรองทรงต่ำก่อนแล้วเราค่อยตัดสกินเฮดนะครับผมปกติแล้วจะตัดสกินเฮดแล้วก็มาเก็บตีนผมด้านล่างนะครับผมแต่สำหรับคลิปนี้ครับผม ช่างจักกี้จะใช้เทคนิคสร้างกรอบทรงก่อนนะครับแล้วค่อยมาตัดสกินเฮดนะครับผมรองทรงต่ำนะครับช่างจักกี้ก็จะตัดนะครับสร้างกรอบทรงรองทรงต่ำก่อนนะครับผม โดยใช้ฟันรองแค่เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็จึงจะใช้ฟันรองเบอร์สี่นะครับในการที่จะเก็บผมด้านบนนะครับ ก็ไถไปเลยนะครับ ไถออกไปเลยนะครับด้านล่างแนบชิดหนังศีรษะนะครับผม มาถึงด้านบนกรอบทรงด้านบนเผยหน้าปัตเตอร์เลียนออกนะครับใช้หวีดันผมด้านบนไว้นะครับเพื่อจะให้มันขาดง่ายขึ้นนะครับผม ด้านล่างแนบชิดหนังศีรษะนะครับด้านบนนะครับเผยหน้าปัตเตอร์เลียนออกนะครับในส่วนของนะครับตีนผมด้านหลังใบหูเราจะใช้เอียงฟันปัตเตอร์เลียนเอานะครับผม ด้านหลังเราก็จะทำนะครับกรอบทรงรองทรงต่ำนะครับ ไถขึ้นไปเลยนะครับผมใน อ่าในระดับกรอบทรงรองทรงต่ำนะครับผมใช้หวีดันผมด้านบนไว้เพื่อให้มันขาดง่ายขึ้นนะครับด้านล่างแนบชิดหนังศีรษะนะครับเมื่อถึงกรอบทรงผมด้านบนเผยหน้าปัตเตอร์เลียนออกนะครับผมเผยออกไปนะครับ ใช้หวีดันนะครับใช้หวีดันนะครับเกลี่ยผมด้านบนให้มัน ยาวลงมาเพื่อฟันรองหรือปัตเตอร์เลียนจะได้กินง่ายขึ้นนะครับเผยหน้าปัตเตอร์เลียนออกนะครับผม ด้านล่างแนบชิดหนังศีรษะนะครับเมื่อถึงกรอบทรงด้านบนเผยหน้าปัตเตอร์เลียนออกนะครับผมทำแบบนี้ให้รอบศีรษะในระดับรองทรงต่ำนะครับ ช่างแจ็คกี้ ปกติแล้วนะครับรองทรงต่ำหรือรองทรงอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าลูกค้าสั่งว่าเป็นสกินเฮดแล้วรองทรงไม่ว่าจะสูงกลางต่ำนะครับปกติแล้วช่างแจ็คกี้ก็จะไถเป็นสกินเฮดก่อนนะครับเบอร์อะไรก็ว่าไปนะครับหลังจากนั้นช่างแจ็คกี้ก็จะมาไถในส่วนของตีนผมด้านล่างตามที่ลูกค้าต้องการไม่ว่าจะเป็นสูงกลางต่ำนะครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับช่างแจ็คกี้สร้างกรอบทรงก่อนในขณะที่ผมยาวๆนะครับผม ลองตัดแบบนี้ดูนะครับ สร้างกรอบทรงรองทรงต่ำเสร็จให้รอบศีรษะแล้วนะครับผม แล้วก็จะใช้ฟันรองนะครับ เบอร์อะไรก็ตามที่ลูกค้าต้องการเก็บด้านบนนะครับ ให้มนสวยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนสร้างกรอบทรงรองทรงต่ำด้านล่างนะครับ อย่างที่ช่างจักกี้บอกนะครับ ด้านหลังใบหูนะครับ ช่างจักกี้จะใช้การเอียงแบตเตอเลี่ยนนะครับ เอียงฟันแบตเตอเลี่ยนออกจาก เส้นผมนะครับ หรือว่าหนังศีรษะ สี่สิบห้า องศานะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างของฟันแบตเตอเลี่ยนก็จะเอียงชิดหนังศีรษะนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเอียงออกจากหนังศีรษะประมาณ สี่สิบห้า องศา หรือนะครับผมตามที่เราเห็นสมควรว่าควรจะไปเท่าไหร่นะครับ โดยจะไม่แนบลึกนะครับ โดยจะไม่แนบลึกกับเส้นผมนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้กรอบทรงผมของเราจากที่จะกลายเป็นต่ำกลายเป็นกลางหรือสูงไปก็ได้นะครับผม เราจะเอียงแบตเตอเลี่ยนออกให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผม หลังจากที่ช่างจักกี้นะครับใช้ฟันรองนะครับเกาๆ ตัดตัดนะครับ ไถซ้ำๆย้ำๆตีนผมด้านล่างเพื่อสร้างความนวลแล้วนะครับผม ช่างจักกี้ก็จะใช้ตัวกันตัวเล็กนะครับ กันรอบศีรษะนะครับ กันให้รอบเลยนะครับผม กรอบทรงผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูงกลางต่ำนะครับ หรือจะตัดเป็นแนวหรือสไตล์วินเทจนะครับผม ถ้าเรากันขอบเส้นคมๆสวยๆนะครับผม ขับกรอบทรงผมของเราให้เด่นชัดขึ้นนะครับ กรอบทรงผมของเราก็จะดูสวยดูเด่นมากขึ้นนะครับ ในการกันขอบนะครับ เช่นเดียวกันตัดสวยแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเรากันขอบกันเส้นบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไม่คมไม่สวยนะครับ กรอบทรงผมนั้นก็จะดูแย่ไปเลยนะครับ มนในส่วนของ ด้านบนใบหูส่วนบนนะครับ แล้วก็มากันต่อในส่วนของ อ่า ท้ายทอยนะครับ หรือด้านหลังนะครับผม เกาลูกผมออกให้เกลี้ยงนะครับผม หลังจากที่เราทำฝั่งซ้ายนะครับ กันตีนผมฝั่งซ้ายเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมากันฝั่งขวานะครับ กันเหมือนกันกับฝั่งซ้ายเลยนะครับผม กันเส้นคมๆสวยๆนะครับผม ถ้าเส้นไม่คมไม่สวยอย่างที่บอกนะครับ ทรงผมเราไม่ว่าจะตัดสวยสง่างามแค่ไหน ถ้าเรากันเส้นไม่สวยนะครับ กรอบทรงผมก็จะดูแย่ไปเลยนะครับผม เช่นเดียวกันครับ เราตัดไม่ค่อยสวยนะครับ แต่เส้นกันคมกันขอบของเราเป็นเส้นคมๆสวยๆนะครับผม จากทรงผมกรอบผมที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผม อาจจะทำให้ นะครับ ทรงผมของเราที่เราตัดไม่ค่อยสวยนะครับ เด่นชัดสวยงาม ขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับผม ในส่วนของด้านหลังเราก็กันตรงไปเลยนะครับผม ด้านหลังใบหูนะครับ แล้วเรากันเสร็จฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมากันในส่วนของอ่าด้านหลังนะครับ ตรงท้ายทอยนะครับ ผมให้เป็นเส้น แล้วแต่ลูกค้าต้องการนะครับ รองทรงต่ำแล้วแต่จะกันไม่กันแล้วแต่ใครนะครับ ลูกค้าบอกว่าเน้นว่ากันรอบศีรษะนะครับ เราก็กันให้รอบเลยนะครับ โดยกันเป็นยูเล็กๆนะครับ ด้านหลังนะครับผม ต้องค่อยๆระมัดระวังนะครับ ไม่ต้องใจร้อนในการกันนะครับ เมื่อเรากันเสร็จแล้วนะครับผมหลังจากนั้นครับ เราก็ใช้แปรงปัดๆออกนะครับผมเพื่อจะเช็คผมอีกทีนึงนะครับ ว่ามีเศษผมหรือว่าตรงส่วนไหนไหมที่เรายังเก็บไม่หมดนะครับผม หลังจากนั้นครับเราก็ใช้ฟันรองเบอร์สี่เบอร์เมื่อสักครู่นี้นะครับผมไถด้านบนนะครับผม ให้หมดให้ทั่วให้รอบศีรษะเลยนะครับผม ไถย้ำๆซ้ำๆนะครับ เพื่อ อ่าผมจะได้ขาดมนสวยเท่ากันหมดนะครับผม ไถออกไปเลยนะครับ ไถย้ำซ้ำๆบ่อยๆนะครับผมไถซ้ายไถขวาเอียงซ้ายเอียงขวานะครับผมเพื่อที่ผมจะได้เท่ากันหมดทั่วศีรษะนะครับ ในส่วนนี้ช่างแจ็คกี้ก็กำลังไถผมนะครับที่ยาวๆให้ขาดออกจากกันนะครับผม ไถย้ำๆซ้ำๆนะครับ เพื่อจะให้ผมมันมนสวยรอบศีรษะเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะครับ ผมที่ยาวนะครับ ก็จะไถออกให้เป็นสกินเฮดเบอร์สี่เลยนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับความอ่าที่จะเป็นอ่าในระดับรองทรงต่ำของสกินเฮดก็จะเห็นชัดเจนนะครับ เหมือนไม่เหมือนตอนที่เราตัดสกินเฮดแล้วเรามาตัดกรอบทรงนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วสกินเฮดหลายๆท่านนะครับ ก็จะไม่ตัดตีนผมนะครับ ตัดแล้วก็กันขอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่ใช่เบอร์ที่ยาวนะครับ เป็นเบอร์ที่อาจจะสั้นนะครับ ถ้าเป็นเบอร์ที่ยาวเราก็เก็บไล่ตีนผมให้มันอ่า slope ขึ้นไปนะครับ ให้มันเป็น taper ขึ้นไปนะครับผม อย่างเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์หกอะไรอย่างนี้นะครับผม ถ้ามันเป็นผมยาว อันนี้ลูกค้านะครับต้องการเป็นสกินเฮดนะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นต่ำๆนะครับ ช่างแจ็คกี้ก็ตัดเป็นสร้างกรอบทรงรองทรงต่ำไว้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมาเก็บในส่วนของความยาวระดับเบอร์สี่ในส่วนของผมด้านบนนะครับ จะเห็นว่าช่างจักกี้ไถซ้ำๆนะครับ ย้ำๆที่เดิมนะครับ เพื่อสร้างความนวลนะครับผม เพื่อให้อ่าผมที่ดำหนาให้มันจางมันบางลงไปนะครับ แล้วก็ให้ผมที่ยาวเกินเพื่อนขาดหลุดออกจาก อ่าศีรษะนะครับผม เพราะบางทีถ้าเราไล่ไม่ดีนะครับ ผมบางส่วนก็จะเป็นหย่อมๆนะครับ สูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ เราก็จะเน้นย้ำซ้ายขวานะครับ ขวางด้านซ้ายไปด้านขวา ด้านขวามาด้านซ้ายนะครับ ตรงกลางไปด้านหลังนะครับ หรือจะไถด้านหลังมาด้านหน้านะครับ คือไถให้ครบ ให้เกลี่ยให้รอบศีรษะนะครับ เพราะว่าผมถ้าเราไถไม่หมดไม่ทั่วไม่รอบนะครับ มันก็จะอ่า กับผมที่ขาดอาจจะไม่เท่ากัน แล้วก็สกินเฮดก็จะไม่มนสวยทั่วศีรษะนะครับ ในส่วนที่ยังเห็นเป็นดำเป็นแอ่งแอ่งอยู่นะครับ ตรงนั้นก็อาจจะเป็นหลุมนะครับ ที่ศีรษะของลูกค้านะครับ ไม่ได้เป็นมนหนังเป็นหลุมลงไป ก็เลยจะทำให้ตรงส่วนที่เราเห็นดำๆนะครับ อาจจะทำงานนะครับ ไม่ต้องขุดนะครับผม ทำได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปขุดนะครับ เราก็ไถไล่ไปนะครับ ให้ทั่วศีรษะเลยนะครับ เพื่อให้ผมมัน อ่า มีความสั้นเท่าๆกันทั่วศีรษะนะครับ จะได้ไม่มีว่าส่วนหนึ่งส่วนใดยาวเกินเพื่อนนะครับผม ไถขวางไถย้อนนะครับผม ไถซ้ำๆรอบศีรษะนะครับผม ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับ อ่าฟังนะครับผม ถ้าท่านถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างแจ็คกี้นะครับผม หลังจากที่เรานะครับตัดสั้นเบอร์สี่ทั่วศีรษะแล้วนะครับ ช่างแจ็คกี้ก็จะมากันในส่วนของด้านหน้านะครับ ตรงหน้าผากนะครับผมให้เป็นเส้นคมๆนะครับ ไปรับกับเรา กันไว้ส่วนล่างนะครับผม กันฝั่งซ้ายนะครับ เสร็จเราก็จะกลับไปกันฝั่งขวานะครับผม ถ้ายังเส้นไม่เชื่อมต่อกันดีนะครับผม เราก็ซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าตอนที่ผมยาวนะครับ เราอาจจะกันได้ไม่ชัดเจนนะครับ พอมันสั้นลงเราก็จะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ เราก็กันซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม ในส่วนของหน้าผากด้านหน้านะครับ ฝั่งขวาเราก็จะทำคล้ายๆกันเหมือนกับฝั่งซ้ายนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม สกินเฮดเบอร์สี่รองทรงต่ำนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมช่างจักกี้ก็จะทำประมาณนี้นะครับทำในรูปแบบสไตล์ใหม่ๆนะครับผมก็ฝึกฝนกันไปค้นหากันทำไปนะครับผมเทคนิคเรียนรู้ใหม่ๆนะครับผมการตัดผมทุกๆวิชาทุกๆอ่าขั้นตอนไม่มีจุดตายตัวนะครับผมทุกๆช่างอาจารย์ที่เก่งนะครับก็จะยังค้นหานะครับเทคนิคใหม่ๆต่อไปนะครับผมการตัดผมนะครับสำหรับช่างแจ็คกี้นะครับไม่มีจุดสิ้นสุดนะครับช่างแจ็คกี้เพิ่งจะเริ่มต้นในเส้นทางการตัดผมนะครับผมยังอีกยาวไกลนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมช่างแจ็คกี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ